คิดแล้วทำอำพรยูทูบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อำพร ยูทูป ครับอำพร ยูทูป คลิปนี้ มารีวิวขายรถ6ล้อดำ ฮีโน่ CJ ครับ140แรงครับ ฮีโน่ CJ เปิดราคาอยู่ 570,000 บาทครับพี่น้องพิกัดรถอยู่จังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องสนใจนะครับ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ 0833724737 ครับอำพรยูทูป ครับพี่น้องครับก่อนสิไปเบิ่งรายละเอียดของรถนะครับผมให้พี่น้อง มาเบิ่งรายละเอียดของเล่มกันก่อนครับ นี่ครับเป็นรถ ฮีโน่ CJ ครับจดทะเบียนปีพ.ศ. 2544 ครับ นี่ครับ ครับมาเข้าสู่รายละเอียดของรถกันเลยครับผม ฮีโน่ CJ นะครับ ต่อใหม่ครับทั้งสองคันเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเดียวกันหมดนะครับเล่มเดียวกัน ผิดอยู่ที่แตกต่าง ที่ป้ายทะเบียนครับ ครับพี่น้อง ปีเดียวกันครับ ราคาเดียวกัน ทั้งสองคันเลยครับผม ผมก็สิเก็บรายละเอียดให้พี่น้อง ไปเทละขั้นก่อนทั้งครับ พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาครับผม 0833724737 อำพร ยูทูป ครับ ราคาตั้งไว้อยู่ 570,000 บาทครับพี่น้อง ทั้งสองคันเลยนะครับ ราคาเดียวกันเลยครับ ผมใส่เล่มเดียว ต่อปีเดียวกันครับ แตกต่างอยู่ที่ทะเบียน ผมก็สิถ่ายภายนอกให้ พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่ง ภายนอกครับ พิกัดรถอยู่จังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ รถพร้อมใส่งานนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับทั้งสองคันเลยครับผม สภาพพร้อมใส่งานครับยาง825ครับ ผมก็พยายามถ่ายนะครับถ่ายให้พี่น้อง ได้เบิ่ง เท่าที่ สิถ่ายได้ครับ พี่น้องสนใจครับ นี่ครับทะเบียนหนึ่งก็สิเป็น7218ทะเบียนหนึ่งก็สิเป็น7217ครับ รถปีเดียวกันนะครับขายราคาเดียวกันครับผม570,000 บาทครับ ผมก็ถ่ายพี่น้อง เบิ่งช่วงล่างก่อนครับ พี่น้องมักคันไหนชอบคันไหนนะครับ สองคันนี้ก็ มาเบิ่งได้นะครับมาเบิ่ง ด้วยตนเองนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานี หรือสิโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ 0833724737 ครับ สภาพดีครับผม พร้อมใส่งานอยู่ด้วยพี่น้อง ราคากับพูดคุยต่อกันได้ครับ พูดคุยต่อรองกันได้ครับเด้อ570,000 บาทครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามและรับชมที่ผ่านๆมา ครับให้กำลังใจอำพรยูทูบมาตลอดนะครับบ่ว่าสิเป็นคลิปนี้หรือคลิปที่ ผ่านๆมาครับ อำพรยูทูบก็ขอบคุณ ครับ ที่ให้กำลังใจ อำพรยูทูบ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง ผมก็ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งในช่วงล่างนะครับ ถ่ายเท่าที่สิถ่ายได้นะครับ เบิ่งกัน พี่น้องจะเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็ เข้ามาเบิ่งได้นะครับ อยู่ที่ ตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ ยาง825ทั้งสองคันนะครับ ราคา 570,000 บาท จะพูดคุยต่อรองกันได้ครับผม ผมก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง คลิปนี้นะครับทั้งสองคันเลยครับ สภาพรถ ปีเดียวกันนะครับ ต่อปีเดียวกันสภาพ พอๆกันนะครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งได้ทั้งสองคันเลยครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะ เก็บ รายละเอียดได้ภายนอกนะครับ บ่ได้ติดเครื่องให้พี่น้องได้ฟังนะครับให้พี่น้องเขามา เบิ่งโดยตนเองนะครับมาติดเครื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพ้อกันครับผมสวัสดีครับ